I do is a threefold utopian. I do is a threefold utopian dream. I do is a threefold utopian dream. I do is a threefold.
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องข้าวหอมชาแนล ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
โมเมนต์ฮีลใจ พิพิมหนูน้อยน่ารักของพ่อทิมแม่ต่ายทำ FC หัวใจฟูอดเข้ามาชมในความน่ารักอบอุ่นละมุนของครอบครัวนี้ไม่ได้จริงๆค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะคะที่ได้รับความสนใจมากที่สุดตอนนี้นั่นก็คือคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาพรรคก้าวไกลกับอดีตสามีของนักแสดงสาวต่ายชุติมาทีปนาถซึ่งมีลูกสาวที่เป็นแก้วตาดวงใจหนึ่งคนนะคะนั่นก็คือน้องพิพิมที่กลายเป็นขวัญใจชาวโซเชียลไปแล้วนะคะสำหรับน้องพิพิมตอนนี้เนี่ยอายุเจ็ดขวบแล้วเริ่มโตเป็นสาวแล้วนะคะเรียกได้ว่าความสวยเนี่ยได้แม่มาเต็มๆแล้วความน่ารักสดใสช่างพูดช่างคุยของน้องพิพิมนะคะจึงกลายเป็นขวัญใจของพี่ๆป้าๆน้าอาและก็แฟนคลับที่เอ็นดูน้องพิพิมเป็นอย่างมากซึ่งทั้งสองนะคะทำหน้าที่พ่อและแม่ได้อย่างดีเยี่ยมอย่างที่เรารู้นะคะว่าตอนนี้เนี่ยคุณทิมพิธานะคะเดินทางไปต่างประเทศและก็เป็นครั้งแรกนะคะหลังจากที่มีสถานการณ์โควิดและที่ต้องห่างจากลูกสาวเป็นเวลานานหลายวันและก่อนเดินทางนะคะคุณพ่อคนเก่งทิมพิธานะคะได้พาลูกสาวน้องพิพิมเนี่ยไปทานข้าวพร้อมระบุข้อความว่าใจแตกเพราะเธอเมื่อก่อนพ่อบิน craving หลังดูจีบีผ่าน ไอ จี Story บอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ฮีลใจอบอุ่นน่ารักมากค่ะและคุณพิธานะคะก็ออกมาโพสต์ภาพขณะที่กำลังออกกำลังกายพร้อมระบุข้อความว่าวันนี้สวนเบญพรุ่งนี้เซ็นทรัลพาร์คผู้บัญชาการที่บ้านพิพิมสั่งไว้ไปนิวยอร์กคอเลสเตอรอลห้ามขึ้นเรียกว่าคุณพ่อติดลูกสาวมากและล่าสุดนะคะคุณพ่อทิมเนี่ยได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมนะคะโพสต์ภาพขณะวิดีโอคอลคุยกับลูกสาวน้องพิพิมโดยใส่เพลงประกอบ I Miss You ของศิลปิน Incubus นะคะพร้อมระบุแคปชั่นว่าคิดถึงลูกมากครับตลอดเวลาครับพร้อมกับอีโมจิน้ำตาคลอหลังโพสต์นี้นะคะเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนๆนะคะเข้ามาชมในความน่ารักของคุณพ่อคุณลูกมากมายนะคะอาทิเช่นคงเป็นครั้งแรกที่พ่อและลูกห่างกันหลายวันหลังจากโควิดที่คุณทิมเนี่ยไม่ได้เดินทางต่างประเทศเป็นกำลังใจให้ทั้งคุณพ่อและคุณลูกนะคะนี่โทรหรือว่าส่องกระจกขาหน้าเหมือนกันมากเอ็นดูพ่อจากในความคิดถึงเต้าพิพิมคนสวยของป้าคุณพ่อโทรไอโมหาลูกสาวน่ารักจังค่ะพิพิมคิดถึงพ่อแล้วใช่ไหมลูกเอ็นดูเต้าพิพิมลูกบ้านก็คิดถึงพ่อทิมเหมือนกันนะคะตอนนี้เนี่ยทางไทยวาวุ่นหนักมากพ่อทิมรักษาสุขภาพด้วยนะหัวใจของพ่อทิมอีกหนึ่งดวงคุณพ่อไม่อยู่คุณแม่ดูแลน้องแทนหลายวันเลยอย่างนี้ไม่ใช่พ่อเลี้ยงเดี่ยวแล้วนะคะคิดถึงแม่ด้วยไหมตกใจแวบๆแรกเหมือนคุณตายพ่อทิมไม่ต้องห่วงพิพิมนะแม่ต่ายเขาดูแลอย่างดีค่ะรอของฝากจากอเมริกากลับมาให้คุณแม่คุณลูกนะคะดูแววตาน้องพิพิมก็คิดถึงพ่อทิมมากครับแก้วตาดวงใจของคุณทิมเลยงุ้ยพี่ทิมพูดครับน่ารักพ่อติดลูกหรือว่าลูกติดพ่อคะฮ่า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 น่ารักทั้งคุณพ่อคุณลูกเลยค่ะพี่ทิมอบอุ่นและก็ละมุนมากๆค่ะความคิดถึงของกันและกันหลังจากเห็นโมเมนต์ฮีลใจอบอุ่นน่ารักของคุณพ่อและก็คุณลูกนะคะก็ทำให้เหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยส่งเสียงเชียร์ให้ทั้งคู่นะคะกลับมาเป็นครอบครัวที่น่ารักและก็อบอุ่นเหมือนเดิมค่ะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ